เอ้ย อ่าสุดจัดครับ โอ้ โอ้ มาแล้ว โว้ โว้ โอ้โห สวัสดีนะครับ โอ้พี่เขาจะออกกันแล้วนะผู้ชมสำหรับเจ็ตสกีนะครับเจ็ตสกีหิมะ โอ้ มาแล้ว บางนาพามมันนะครับท่านผู้ชม โอ้จิงเหลน สตาร์ทมือนะครับ เอ้ย เอ้ย เสร็จหรือยัง เสร็จแล้วโอ้ มีเกียร์ถอยครับ โอ้ยโว้ หืมมีเกียร์ถอยครับท่านผู้ชม เอ้ยโอ้ อู้โหแรงมากอ่ะ มาเลย คันนี้เอาไปก่อนครับ ไป โอ้สุดยอดสามคันเลยครับท่านผู้ชมในรอบนี้โอ้ยสี่นะครับ สี่คัน
ไอ้พี่อ้วนมีเคเบิลทายป่ะ เนี่ยขออันเดียว
โอ้ จิงเหลนก็วิ่งกันใหญ่เลยนะครับ โอ้ เดี๋ยวเราดูจุดเจ็ตสกีดีกว่า เลย โอ้โห เสียงเนี่ยไม่ใช่อันนั้นนะ โอ้ย มาเลย โอ้โหสุดยอด อันนี้คันนะครับ ว้าสุดจัดครับ โอ้ เป็นเครื่องยนต์สองจังหวะนะครับท่านผู้ชม โอ้ยสูบเดียวก็มาจิงเหลน อืม โอ้ติดง่ายครับทีเดียวติดเลยนะ โอ้
รถจะซ้อมนะครับผมขอหยุดซ้อมก่อนนะครับผมขอเคลียร์แข่งก่อนนะครับรถเคลียร์ซ้อมนะครับ
ไอ้โอ
ไม่งั้นเดี๋ยวแข่งไม่จบนะครับ
้ เป็นตีนตะขาบนะครับท่านผู้ชม ล้อตีนตะขาบ โอ้มาแล้วครับท่านผู้ชม ขอดูนะครับ อือหือหือสองคันเลยครับ คนละลูกไปเลยนะครับผม
รุ่นต่อไปนะครับ รุ่นจิงเหลนเก้าสิบเจ็ดมิลนะครับ
เอ้ย เอ้ย
จิงเหลนเก้าสิบเจ็ดมิล
โอ้โห
คู่แรกนะครับช่าง โคศกลวนนะครับ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว รอสัญญาณนะครับ โอ้ มาแล้ว โว้โว้ โอ้โห ล้อลอยอ่ะท่านผู้ชมอือ หือ อะไรวะ โอ้ เมื่อกี้สังเกตที่ล้อ ล้อลอยอ่ะ ตอนนี้มองอะไรไม่เห็นเลยนะครับ โอ้ ไหนวะมาอีกวะ โอ้
นะครับรุ่นจิงเหลนลูกเก้าสิบเจ็ดมิลนะครับเตรียมตัวเลยครับเตรียมตัวเลย
อ่ะ เฮ้ย